ข่าวด่วนครับทุกคน ล่าสุดนะครับนายห้างประจักษ์ชัยไหทองคำไปออกโหนกระแสอีกแล้วนะครับ หลังจากที่น้องบอสแดนเซอร์น้องโมครับ ไปออกมาแล้วนะครับ ตอนนี้เป็นคิวของนายห้างประจักษ์ชัยครับ เดี๋ยวเราไปฟังบางช่วงบางตอนครับทุกคนที่นายห้างเนี่ยได้มีการคุยกับพี่หนุ่มครับในรายการโหนกระแสครับ มารอดูอีกว่าวันนี้พี่หนุ่มจะกุมขมับอีกหรือเปล่านะครับ
เอ่อหลายคนถามเหลือเกินบอกโอ้โหพี่ไอ้วิธีการนี้คือพี่คิดได้ยังไง มันเป็นคอนเทนต์หรือเปล่า หรือว่ามันเป็นพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสในการที่เอามิวสิกวิดีโอออกมา
ไม่ได้เป็นคอนเทนต์เลยครับเพราะมันเป็นจังหวะแล้วที่เราทำเพลงนี้ไว้ก่อนหน้านี้แล้วจะปล่อยให้มันดังก่อนสงกรานต์แล้วก็มีไทม์ไลน์ว่าเพลงนี้จะก่อนจะขยี้ให้ได้เนี่ยต้องใช้เวลาอยู่ประมาณครึ่งเดือนหรือหนึ่งเดือนนะครับไม่มีใคร สร้างคอนเทนต์ที่บาดเจ็บเข้าถึง เจ็บจี๊ดขนาดนี้นะครับเพราะว่ามันเป็นภาพลักษณ์ของของค่ายนะครับของศิลปินด้วยก็ไม่ไม่น่าแลกครับบางครั้งไม่น่าแลกแต่ต้องปล่อยในจังหวะนี้เพราะว่า
อืม
ลูกค้าก็บีบมาว่าต้องรีบปล่อยให้ให้แล้วนะเพราะว่ารอคิวลำไยมานานมากนะครับก็ขนาดได้ถ่าย
อืม
เอ็ม วี วันนั้นวันที่ยี่สิบห้าก็ถ่ายแค่ได้แค่ชุดเดียวเพราะลำไยต้องบินไปเล่นคอนเสิร์ตที่อุบลก็ได้แค่ชุดเดียวก็ต้องรีบปล่อยให้ตามที่ลูกค้าขอมาครับไม่
เรื่องราวที่มันเกิดขึ้น น้องลำไยในช่วงเนี้ย เอ่อถ้าย้อนเวลากลับไปเนี่ยส่วนใหญ่แล้วลำไยเขาจะไปปรึกษาใครอะพี่
ก็จะคุยกับ ปุ้ยมากกว่าผมเชื่อว่าคุยกับปุ้ยแม่ประมาณนี้ครับแต่ผมเนี่ยไม่ยุ่งเลยนะครับเรื่องเรื่องบริบทต่างๆในชีวิตเขาผมยุ่งแต่เรื่องงานคิวงานเพลงมีพรีเซนเตอร์เข้ามาต้องเต้นต้องซ้อมแค่นั้นเองคือเรารู้ว่าน้องก็มีไลฟ์สไตล์ของน้องความเป็นส่วนตัวของน้องก็มีไอ้ที่ว่าจะไปปรึกษาใครเนี่ยผมไม่ทราบน้องจะโพสต์ด้วยวิด้วยวิสัยทัศน์ด้วยมุมมองแต่ละคน mindset ไม่เหมือนกันดิอันนี้ไม่ก้าวล่วงจริง
ครับ ครับตอนที่เขามีเรื่องมีราวกันน่ะมีคนมารายงานไหม
อย่างไม่ผมไม่ทราบเลย
ก่อนเซ็นสัญญาเนี่ย ตอนตอนช่วงจะเซ็นสัญญาไอ้ที่ว่ามีสัญญาไอ้ข้อตกลงระงับข้อพิพาทเนี่ย
ไม่มีผมไม่ทราบจนจนจนถึงวันที่ลำไยโพสต์ครั้งแรกแล้วก็เริ่มมีข่าวเพจต่างๆว่ามีเงิน
นี่คือไม่รู้เลยเหรอ
ไม่รู้จริงด้วยสัตย์ซื่อนี่เป็นความลับสี่คนจริงๆขนาดสามียังไม่รู้เลย
ความลับสี่คนระหว่างใครบ้าง
แอนนา น้องผู้หญิงน้อง
น้องโม
น้องโมแล้วก็น้อง น้องบอสแล้วก็ พยานก็คือพี่ชายของน้องผู้หญิง
ต้องมีปุ้ยรู้ด้วยนะ
ไม่ทราบแต่ในตรงนั้นคือมี
ตอนนั้นปุ้ยรู้ด้วยเพราะปุ้ยเป็นปุ้ยบอกปุ้ยปุ้ยเป็นคนนัดเคลียร์เองด้วยช่วงนั้นน่ะเห็นว่าปุ้ยบอกนะให้มานัดมาทั้งหมดมาคุยกันใช่ไหม
นะครับ ผมไม่ทราบได้แต่ว่าตรงนี้ที่ผมผมคิดว่าในการไปเจรจากันนั้นแค่มีสี่คนจริงๆแล้วก็ผมไม่ทราบว่าปุ้ยให้ไปเจรจาหรือแอนพาไปเจรจาตอนไหนไม่ทราบเพิ่งมาเห็นสลิปว่าไปคุยกันวันไหนเนี่ยเพราะว่าในบันทึกข้อตกลงไม่ได้ใส่วันที่ผมเริ่มวิเคราะห์แล้วทางงานผมขอสลิปเพื่อว่าโอนเงินในวันนั้นเลยทันทีไหมสามสลิปวันนั้นก็ก็เริ่มรู้มาว่าแค่นั้นเอง
เออ ถ้าย้อนกลับไปในวันนั้น ถ้าเกิดว่า ในห้างรู้ในห้างจะจัดการเรื่องนี้ยังไง
อืม ผมว่ามันน่าจะไม่ไม่ถึงการเจรจาถึงถึงสองล้านด้วยซ้ำไปผมก็ต้องเรียบเรียงหลักฐานก่อนว่าผมมีคลิปจริงไหมมีอะไรที่สุ่มเสี่ยงที่จะเสียหายหรือจะเปิดเผยยังไงเนี่ยผมน่าจะได้พูดคุยมากกว่านี้ถ้างั้นก็เล็ดลอดไปจริงๆการลบตอนนั้น ลบด้วยแค่เชื่อใจนะครับพี่หนุ่มลบไม่ได้เห็นว่ามีคลิปอยู่ในมือกี่ชั้นกี่อันนะครับแค่บอกว่าขอแค่อย่าเผยแพร่ในข้อตกลงตรงนั้นไม่ได้ไม่ได้สืบสาวเราเรื่องไปว่ามีคลิปกี่ตัวกี่อันแค่เขาเอ่ยขึ้นมาว่ามีการแชทการไม่พอใจในการเห็นข้อความแล้วก็รูปถ่ายตรงนั้น
อืม
คือแอนก็คงจะแค่ไปพยายามไม่ให้ข่าวนี้ไปรั่วไหลแล้วเขาไม่ได้ปรึกษาผมไงอันนี้เขาผมก็พูดในในในมุมมองของที่ผมคิดว่าแอนคงจะรู้สึกอย่างนั้นแค่ไปปิดข่าวเฉย
อืม อืมแต่ถ้าเกิดตอนนั้นท่านท่านในห้างเป็นคนอยู่ตรงนั้นและจัดการเรื่องเอง ไม่ให้สองล้าน
ก็น่าจะซอฟต์กว่านี้ครับคือวิธีการที่จะมีข้อมูลที่บีบให้น้องปฏิบัติตามข้อตกลงก็จะ เข้มข้นกว่านี้หรือว่าจ่ายเพื่อที่ให้น้องปิดข่าวนี้ให้มันรัดกุมกว่านี้บางทีมันก็ผมก็สูญเสีย
อันนี้ก็ยอมรับว่าสัญญาณนั้นไม่รัดกุม
ก็ทั้งเรื่องการจ่ายเนี่ยง่ายจ่ายง่ายเกินไปจ่ายง่ายเกินไปฐานความผิดของการ เสียใจอย่างเงี้ยไอ้สิ่งที่น้องได้รับไปเนี่ยคือสิ่งที่เรามีน้ำใจเราคิดว่าลำไยเป็นคนที่มีชื่อเสียงมีมูลค่าเราก็คิดว่าไม่ว่าจะมีคลิปยาวสั้น เคลื่อนไหวหรือภาพนิ่งก็ขอให้มันจบไปตรงนี้ไม่ได้ไม่ได้คิดว่าจะต้องมีคลิปจริงคลิปไม่จริงแอนคงคิดว่าเอาอย่างนั้นขอแค่ไม่ต้องพูดต่อสำหรับน้องโม
อืม
แค่นี้
ก็คือเหมือนกับให้ให้มันจบไปตรงนั้น
ใช่แล้วก็คิดว่า ลำไยเขาก็ไม่ได้แถว่าไม่ได้ผิดไม่ได้ทำความผิดเขาแค่ว่าอ่าพี่แอนไป ไปเคลียร์ให้เบื้องต้นว่าเขา สูญเสียแล้วก็จะเรียกร้องอะไรเดี๋ยวเอาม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 าสรุปกัน
หลังจากเกิดเรื่องขึ้นน่ะได้คุยกับลำไยไหม
คุยกันเมื่อวานซืนแค่นั้นเอง
เป็นไงฮะ
ก็ไม่ได้เจาะเรื่องนี้แค่ให้กำลังใจไม่ได้ถามว่าทำไมทำแบบนั้นทำไมคือไม่ได้
เราพูดอย่างนั้นไม่ได้พูดอย่างนั้นไม่ได้
ไม่ไม่ทำเราผิดไหมเราไปพลาดยังไงเรา ดื่มไหมเราเพ้อไหมเราเหงาไหมเราคิดยังไงในมุมนั้นน้องก็แถลงไปแล้วใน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 รายละเอียดซึ่งผมก็ไม่ก็ทำไมไปทำอย่างนั้นเราแล้วแบบนี้ทำไมไม่ไม่คิดมากกว่านี้ไม่ไม่
อืม ในอะไร ถามพี่หน่อย วันนี้พี่จะเอาไงกับบอสหลังจากที่เป็นประเด็นเกิดขึ้นเนี่ยคือพี่ยังจะเก็บบอสไว้ใช้งานอื่นๆไหมหรือจะให้ออกจากไหทองคำไปเลย
สิ่งที่ตัดสินใจในวันนี้แล้วเนี่ยหลังจากผ่านมา สามสี่ วันเนี่ยผมว่าน่าจะให้น้องได้ออกจากไหทองคำผมว่าถ้ามันมีเหตุการณ์ต่อเนื่องมันจะมันจะเสียหายไปเรื่อยๆเพราะว่าทาง
ออกเลยเหรอฮะ
เอฟ ซี แฟนคลับแฟนเพลงที่ไปเล่นคอนเสิร์ตในแต่ละที่เนี่ยถ้าไม่ใช่ว่า เต้นในท่าเด้งเด้าอะไรก็แล้วแต่นะถึงจะไม่เด้งไม่เด้าแต่มันก็อยู่ในซีนที่ต้องไปโยนมุกไปแต่ว่าถ้าโยนมุกไปแล้วคนที่ตอบโต้มาก็ยังเป็นน้องอยู่อย่างเงี้ยซึ่งน้องก็ต้องมาแสดงตัวตนอยู่ในซีนเนี่ยมันจะทำให้ เหมือนกับว่าเราไม่มีมาตรการในการรับรู้รับทราบมีมาตรการที่จะไม่ใช่ว่าบทลงโทษหรอกเพียงแต่ว่าเราก็ ทำให้มันสถานการณ์มัน ดีขึ้นบ้างอะไรเงี้ยไม่ได้ดูถูกความความรู้สึกของแฟนเพลงครับ
อืม อืมอืม
ก็ต้องขอขอขอความร่วมมือกับน้องตอนนี้ว่ายังไงก็ต้อง
แล้วเขาว่าไงพี่บอกเขายัง
ลบไปก่อน ยังไม่เจอกันเลยตั้งแต่วันเหตุการณ์
โทรคุยไหม
มาออกจากห้องไม่ได้คุยเลยครับเพราะว่าผมมีไลน์น้องนะแต่จำชื่อไม่ได้ว่าในไลน์ชื่ออะไรเคยแลกไลน์ไว้
การที่จะเอาคนเข้าคนออกเนี่ยใครจะเป็นคนคุยทางพี่เป็นคนคุยเองไหม
ถ้าเป็นศิลปินนี่เป็นผมสกรีนหมดเลยแต่ว่าแดนนี่ผมคิดว่ามันไม่ใช่เรื่องที่ผมจะต้องไปสกรีนว่าคนไหนเต้นเก่งไม่เต้นเก่งแล้วเวการเต้นหรือ B-boy เนี่ยผมไม่มีฐานถนัดถ้าเป็นหมอลำเนี่ยผมยังพอดูออกแต่ว่าตอนที่เราประกาศว่าลำไยแดนเราเป็นผู้หญิงสี่คนเราน่าจะมีมีอะไรที่มันว้าวมากขึ้นกว่านี้เราลอง รับสมัครแดนชายเข้ามาไหมลำไยก็ดันโพสต์แบบ สนุกสนานไปว่ารับสมัครแดนชายแล้วเพิ่มคำว่าแท้เข้าไปมันก็เลยเป็นเป็นไวรัลเป็นวันนั้นว่าเอ้าทำไมต้องแท้แล้ว แอล จี บี ที คิว เขาจะไม่น้อยใจหรืออะไรเงี้ยก็เลยเป็นเป็นประเด็นว่าลำไยขอเป็นชายแท้ตอนนั้นประมาณนี้
อ่าอ่า โอเคผมถามหน่อย อันนี้ขออนุญาตนะผมอาจจะจำเป็นต้องก้าวล่วงเรื่องราวของคุณบอสสักนิดนึงนะของบอสสักนิดนึงนะน้องพี่ขอโทษจริงๆแต่พี่ไม่ถามไม่ได้ นะผมขออนุญาตถามแบบนี้ก่อนที่จะรับบอสเข้ามา หรือไม่ต้องบอสดีกว่ารับแดนเซอร์เข้ามาเนี่ย เราจำเป็นต้องเช็คประวัติก่อนไหมว่าเขาอาจจะมีพฤติกรรมอื่นๆซึ่งมันอาจจะไม่เหมาะกับการที่จะเข้ามาทำงานกับเราไหทองคำต้องเช็คก่อนไหมแล้วบอสเนี่ยคุณได้มีการเช็คไหม
ไม่มีหรอกครับไม่มีครับไม่มีค่ายไหนถามประวัติเรื่องราวก่อนหน้านี้หรอกครับก็ไม่มีแม้กระทั่งใบสมัครงานบัตรประชาชนผมรับมาก็คือรับเฉยๆแต่ว่า ในในเรื่องของแดนเซอร์เนี่ยเป็นเรื่องของหน้าที่ที่ลำไยออดิชั่นที่บ้านลำไยนั่นแหละครับก็วันที่วันนั้นว่างมาจากงานตอนกลางคืนเล่นในกรุงเทพก็เลยเรียกมาออดิชั่นกันที่นั่นเฉยๆไม่ไม่ได้มี
ไม่ได้มีการตรวจสอบประวัติ
การสอบ ใช่ใช่ใช่ครับอันนี้
แล้วแสดงว่าพี่ประจักษ์ชัยไม่เคยทราบเลยใช่ไหมขอโทษนะบอสพี่ประจักษ์ชัยไม่เคยทราบใช่ไหมว่าจริงๆแล้วก่อนที่จะมาอยู่ไหทองคำบอสเคยมีประเด็นหนึ่งติดตัวมาจากที่เดิม ก็คือเรื่องของการแอบถ่ายไม่เคยเคยทราบไหม
ไม่ทราบเลยครับผม
มาทราบเมื่อไหร่
ไม่ทราบมาทราบเหมือนกับตอนที่มีสื่อต่างๆว่าน้องเคยมีพฤติกรรมในการไปชอบถ่ายคลิปถ่ายนั่นนี่ซึ่งก็เห็นน้องวันนั้นไป ออกอีเวนต์กับผมก็ไปถ่ายเต้น B-boy อะไรเขาตามห้างที่มันมี backdrop ที่สวยๆอะไรเงี้ยเห็นอยู่ครับแต่ว่าไอ้เรื่องว่าไปแอบถ่ายเนี่ยผมไม่ทราบจริงๆนะครับไม่เห็นเพราะบางทีมันเป็นเรื่องส่วนตัวแล้วก็
อืมอืมอืม
มันยากแท้อย่างถึงครับมันเหนือการควบคุมมันเป็นพฤติกรรมมันเป็น ถึงจะเป็นประวัติย้อนหลังหรือว่าความชอบส่วนตัวเนี่ยเราไม่ก้าวล่วง
อืม
เจาะไม่ถึงไม่ว่าจะเป็นนักร้องบางที
อืม
มาเห็นทรงดีนักร้องคนนี้หุ่นดีหน้าตาดีเต้นได้ก็รู้แค่นี้แต่จะไปเฮ้ยไปส่องเฟซว่าคนนี้ลบเฟซทันไม่ทันก่อนหน้านี้คบใครเป็นแฟนเปิดตัวมีลูกมี อะไรกับใครอย่างเงี้ยเราไม่ได้ก้าวล่วงไปถึงตรงขนาดนั้น
โอเค อันไหนๆจะถามพี่มาถึงตรงนี้ผมอนุญาตถามแบบนี้ในเมื่อผมฟังพี่มาเนี่ยเอาแค่แค่เบรกครึ่งเบรกครึ่งเนี่ยเบรกกันนิดหน่อยๆเนี่ยผมก็พี่ก็มีเป็นคนที่มีเหตุและผลผมอยากรู้นิดนึงว่าทำไมพี่ถึงได้ประกาศฟ้อง ตัวโมเนี่ย หลายล้านมากเริ่มจากยี่สิบล้านก่อนเอาขึ้นมาเลย
ครับ
นะฮะขึ้นมานะยี่สิบล้านนะประกาศยี่สิบล้านแล้วมาห้าสิบล้านแล้วมาร้อยล้าน
ร้อยล้าน
คือพี่ไต่ระดับขึ้นมาเลยเนี่ยอ่ะสรุปไหทองคำฟ้องยี่สิบล้าน
อ่ะนะทุกคนก็ วันนี้ก็เป็นในมุมของนายห้างประจักษ์ชัยไหทองคำเนาะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับในมุมจริงๆแล้วก็ไม่รู้ว่าเรื่องนี้จะจบลงยังไงเนาะก็ต่างฝ่ายต่างแบบเมื่อวานนี้ก็ทางด้านคุณแอนเนาะภรรยาของนายห้างเนี่ยก็ออกมาเปิดเผยว่ามีคลิปเหมือนกันเออนะครับทุกคนก็มารอดูกันว่าเรื่องนี้จะสรุปจะจบยังไงนะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกฝ่ายด้วยกันแล้วกันนะครับ